Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ scot168 กันอีกเหมือนเดิมนะชมนะ ทุน 3,000 นะผมมาผมพอที่จะเริ่มจับจุดมันได้แล้วแหละนะชมนะเลยอยากจะมาบอก FC ครับผมมาแถว2เป็นแบบนี้แถว3ต้องเป็นแบบนี้จัดไป ส่วนมากนะเดี๋ยวนี้นะจำไว้เลยนะ roadmap มันชอบตัดแถว1 2กับ3มันจะเหมือนกันถ้าเกิดว่าแถว2เป็นหน้าคี่แถว3ต้องเป็นหน้าคี่ไปด้วยนะผู้ชมนะจำไว้ดีๆเลย เดี๋ยวนี้มันไม่ตัดแถว2นะมันตัดแถว1 2 3เหมือนกันแต่4ไม่มั่นใจครับผม แต่ที่รู้ๆแม่งต้องมาแน่นอนแหละเปิดนี้9แล้ว9 10 11โอ้โห1แต้ม หัวจะปวดเอาดิเพื่อนหลังบ้านใบ3เรียบร้อยมาดิ6,000เอาเรื่อง เห็นไหมตัด1 1คือเป็นหน้าคู่อยู่นะ2กับ3เป็นหน้าคี่คือน้ำเงิน3แดง1ต่อไปนี่แหละจังหวะแถวที่4เราขอตามน้ำเงินไปก่อนแล้วกันเอาแค่นี้พอนะ 3,000 พอเหลือไว้ 3,000 เพราะว่าแถวที่4ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นหน้าคี่หรือจะเป็นหน้าคู่ จะตัดหรือจะตาม เดี๋ยวรู้กันไม้นี้แหละท่านผู้ชมนะ โอ้ย10ว่าแม่งเลยว่ะ คิดว่า9อ่ะแม่งบอดสนิทเลยอ่ะไม่ต้องจั่วก็ชนะแล้ว โอ้โห พอคุณเอ๋ยแม่งมาหน้าคู่แสดงว่าตัด1กับ4ตัด1กับ4 1 4เป็นหน้าคู่5ก็มีเปอร์เซ็นต์น่าจะมาหน้าคู่อ่ะ ขอน้ำเงินมา เหลืออยู่ 3,000 เท่าเดิมไม่ชมนะ 3,000 เหมือนเดิม เอาน้ำเงินแล้วกัน มาจัดไปครับผม ถ้าไม่งั้นนะผู้ชมนะ เล่นรอเล่นแถว2กับแถว3ก็ได้ถ้าแถว1แถว1เป็นหน้าคู่2กับ3เป็นหน้าคี่เล่น2กับ3พอไม่ต้องไปเล่นหลายไม้ ถ้าเกิดว่ายังจับจุดไม่ได้นะผู้ชมนะ7แล้วยังไง7แล้วยังไง โอ้โห ไปคู่แตกอีกเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรอตัวเฉยโอ้ย โอ้เอาเรื่องว่ะเฮ้ยแม่งทำให้เสียวว่ะ เอาตีง่ายๆเลยแม่งคือเป็นหน้าคู่เลย คราวนี้แถวนี้ผู้ชมนะแถวที่6ถ้าเกิดว่าเรามองเนี้ยมั่นใจที่ว่าจะมาเสมอมากกว่านะกลัวจะเป็นเสมอ3แดง1อ่ะ มา ดูหน่อยดิ อย่างน้อยขอแดงก็ได้ครับผมแต่ว่าน่าจะเสมอนะ เพราะว่าตอนนี้มีแดงอยู่1เสมออยู่2อยู่ในแถวเดียวกันไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เฮ้ยเราหน้าสวยนะ เราหน้าสวยนะ8กับโอ้เป็นหูยไพ่คู่แตกเอาดิก็มาดิครับเอาดิเอาเสมอ3แดง1จริงๆด้วยครับผม เอาเรื่องจัดอันนี้ดูจังหวะนี้ดีๆนะจังหวะจอบร้อยตอนนี้ครบ6แถวแล้วนะของรถแมพ ดูจังหวะจะขึ้นแถวใหม่ ตอนนี้เป็นแดง2น้ำเงิน2อยู่เราจะเปลี่ยนนะ จะเปลี่ยนให้เป็นแดง3น้ำเงิน1นะไม้นี้คือแม่งต้องไปแดงต่อ จำไว้เลยรถแมพถ้าแถว1กับแถว2แถว1เป็นหน้าคู่แถว2เป็นหน้าคี่ขึ้นแถวใหม่เราตัดเปลี่ยนให้มันทันทีเลยสลับกันนะเอาง่ายๆเมื่อก่อนผมก็บอกบ่อยอยู่คุณผู้ชมนะการดูรถแมพ ถ้าสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะน่าจะไม่เข้าใจนะ ก็ดูไปเรื่อยรถแมพก็คือว่าเขาให้ซ้ายมือที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงสีน้ำเงินสีแดงอันนี้คุณผู้ชมนะ มองจากซ้ายไปขวาเรียบร้อยไม่ต้องจั่วครับผมสวยงามโอ้ยถ้ามันจะให้เราเสียนะมันจั่วเข้าบอร์ดแล้วเปิดนี้คุณผู้ชมนะ มันไม่จั่วเฉยอ่ะเอาดิ แสดงว่าคนเล่นด้านน้ำเงินเยอะมากแน่นอนเลย อ่ะตอนนี้มา 12,900 ข้างล่างก็ต้องเปลี่ยนนะตอนแรกมันเป็นคี่อันนี้เราก็จะให้มันเป็นคู่คือว่าแม่งต้องไปแดงต่อ เห็นไหมแถวที่1อ่ะเป็นแดง3น้ำเงิน1ส่วนแถว2เราให้เป็นน้ำเงิน2แดง2อ่ะ ก่อนจะขึ้นแถวใหม่แล้วตัดอ่ะดูอันเก่าก่อนนะว่ามันตัดไหมถ้ามันเหมือนกันขึ้นใหม่เหมือนเดิม แต่ถ้า1กับ2ตัดขึ้นแถวใหม่ตัดเปลี่ยน ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเรียบร้อยปอเก้าโอ้โห เอาเรื่อง เอาดิ คราวนี้ไอตัวเดิมของเราที่ตอนเข้ามา แถว2กับแถว3มันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ คราวนี้เราต้องเล่นเหมือน ตอนนี้แถวที่2คือแดง2น้ำเงิน2เหมือนเดิมตามแดงต่อ เพื่อที่จะให้เป็นแดง2น้ำเงิน2เหมือนเดิม คือตัดแถว1เอาง่ายๆตอนนี้แถว1เป็นหน้าคี่2 3เป็นหน้าคู่ เล่น2กับ3พอไม่ต้องเล่นเยอะ ถ้าไม่งั้นก็รอจังหวะให้มันจบ6แถวก่อนแล้วรอจังหวะขึ้นแถวใหม่จอบ103ไม้พอคุณผู้ชมนะอย่าไปเล่นถึง6บางทีผมก็โดนเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเห็นบวกแบบนี้จะบวกอย่างเดียวนะโดนก็มี ยังไง3แต้มแล้วยังไงลดไหมลดดิ3แต้มไม่จั่วเอาดิ3แต้มไม่จั่วบอกเลยถ้าเกิดเปิดนี้เราใส่น้ำเงินเนี่ยแม่งหัวร้อน ปกติ3แต้มแม่งต้องจั่วแม่งไม่จั่วเอาดิเฮ้ยหวานเจี๊ยบไปเลยครับผม งามไส้ครับผมจบกันไปที่ 30,000นะผู้ชมนะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะก็ค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ